สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Don't shit your pants กันนะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดแนว อะไรอะครับ horror หลอนๆนะฮะ แบบ น่าหวาดกลัวนะฮะเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่อม ขออ่อมแบบ ก็มันก็ไอ้นี่แหละ <laughs> ความน่ากลัวเป็นว่า เกมนี้นะก็คือเราอย่า ขี้ใส่เกม อย่าขี้ใส่กางเกงตัวเองนะฮะวิธีการเล่นถามว่าทำไมผมมาเล่นเกมกากๆนูบๆอย่างนี้นะ เพราะว่า ไม่มีเกมอะไรจะเล่น ไม่มีเกมอะไรจะ cast ครับ แล้วเดี๋ยว cast รอบหน้าจะมา cast Assassin's Creed 3 กันนะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังโหลดอยู่ครับ เพราะว่าไปลง Windows ใหม่มา แล้วก็ไปอัพคอมมาด้วยครับ ก็จะ cast Assassin ได้แน่นอนนะ อัพมาเพื่อปรับ Ultra และ cast โดยเฉพาะนะฮะ วิธีเล่นนะฮะ วิธีเล่นพิมพ์ว่า play นะฮะ อ๋อ ดู achievement เอา ดู achievement พิมพ์คำว่า award แล้วก็ เป้าหมายคือห้ามขี้ใส่กางเกงตัวเอง แล้วก็ พิมพ์ว่า delete เพื่อ delete ไฟล์ เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย open เอาเริ่มเลยเหรอ open the door ต้องดึงประตู โอเค pull the door โอเค แล้วก็ go to toilet shit fail คุณลืมถอดกางเกง อ๋อ เออว่ะ ใช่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 เขาห้ามขี้ใส่กางเกงตัวเอง อ๋อ นี่คือ achievement นะฮะ play ดิ take off pants อู้ ไม่มีกระจู pull the door oh my god ไร้กระจู go to toilet shit เย้ ชนะแล้ว ผ่าน2 achievement นะ เหลือเก็บ achievement ให้ครบไปดีกว่า ขาด8 โอเค play shit เนี่ย shitty shitting 101 take off pants แล้วขี้ตรงนี้เลยอะ เย็ด ขี้ใส่พื้นได้ด้วย <laughs> เย็ด play take off shirt ถอดเสื้อ ไม่ได้อะ ไม่รู้วิธีเอาเสื้อออก pull the door shit shit โอ้ ไม่ได้ play Pull the door อ๋อ เปิดประตู แล้วก็ take off pants shit มันมีเวลา มันมี achievement ที่ให้เวลาหมดปะวะ มี40วิงั้นเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะฮะ20วิละ ลดเวลาไม่ได้อีก ออม เรียบร้อย ขี่ yes มี achievement ด้วยพิมพ์ช้า นักพิมพ์ช้าประมาณ play ออม add time อะไรเดีย Push the door Pull the kick the door <laughs> เตะประตูได้ปะ กรรม การออกกำลังกายทำให้ <laughs> อยู่ดีๆก็ ขี้ออกมาในทันที เพราะใช้พลังมากเกินไป ซุยไซด์ฆ่าตัวตาย <laughs> เย็ดเก้มีอย่างงี้ด้วย โอ้โหคาเล็กซี ออม play add timer มันต้องมี add time ดี lower time โอเฮ้ย pull the door ดิ go to toilet suicide ไม่ได้ อ๋อ pull the door go to toilet take off pants อ๋อ get off toilet เดี๋ยวมันอาจจะมีวิอย่างนี้ก็ได้ go to toilet นี่ไงปล่อยให้เวลาหมด ใช่ใช่แล้วพอเวลาหมดปุ๊บไอ้นี่ แล้วก็ขี้ไม่ทัน แล้วมันก็จะตกลงไป ใช่โอ้ทำไม เดี๋ยว ผมลืมถอดกางเกงอะ กำ เอาใหม่ pull the toilet โอเค แล้วก็รอเวลาหมด ตัดไปนะฮะ 6 5 4 3 2 1 อ๋อไม่ได้ กำ